ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิติผี Ghostly Visions ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป Reaction ตัวอย่างหนัง และหนังตัวอย่างที่ทิวจะมา Reaction ในวันนี้ก็คือหนังเรื่องเกจิ คนฆ่าผีค่ะ เป็นหนังไทยนะคะ หนังเรื่องนี้มีความน่าสนใจก็คือทิวดูตัวอย่างหน้าปกแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลย แต่คือมีปั้นจันเล่นแล้วทิวก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเขาเล่นเป็นอะไรอะไรเงี้ย ถ้าปั้นจันเล่นทิวคิดว่ามันน่าจะสนุกแน่ๆเลยอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปอ่านเรื่องย่อกันก่อนค่ะ เรื่องย่อ เรื่องราวในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แก้วหมอผีฝึกหัด รับบทโดยปั้นจันนะคะ ก็เป็นหมอผีฝึกหัด รับจ้างไล่ผี ทำพิธีไสยเวทโดยไม่เกี่ยงงาน ทั้งไสยขาวและดำ หวังสร้างรายได้เพื่อมาสู่ขอสร้อย แต่ความจนของแก้วทำให้แม่ของสร้อยยกสร้อยให้แต่งงานกับอิน เพื่อนสนิทของแก้ว อินขอให้แก้วช่วยทำงานบางสิ่ง ก่อนที่แก้วจะเดินทางเข้ากรุงเทพ โดยทิ้งสร้อยให้ตกเป็นภรรยาของอิน เวลาผ่านไป สร้อยมาหาแก้วในกรุงเทพ พร้อมแจ้งข่าวการตายของอิน แก้วรับสร้อยที่ท้องแก่มาอยู่ด้วยกัน ความรักของทั้งสองคนเริ่มกลับมาก่อตัวขึ้น และพร้อมกลับมาทำลายทุกคนที่เกี่ยวข้อง เกิดอะไรขึ้น ถ้าใครยังไม่ได้ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ดูพร้อมๆกับทิวเลยนะคะ แต่ถ้าใครดูแล้วก็ลองดูอีกรอบนะคะ โอเค
หมอผีเนี่ยมีกฎข้อห้ามอยู่ห้าข้อที่ห้ามทำเด็ดขาด อย่างแรก ห้ามกินของไหว้
อืม
ข้อสอง ฟักแฟงมึงก็ห้ามกิน
โอ้
หมอผี
ผีน่ากลัวมาก
ห้ามเดินลอดราวตากผ้า ข้อสี่ หมอผีห้ามถมน้ำลายลงท่อน้ำทิ้ง ลงส้วม และข้อสุดท้าย เป็นหมอผี มึงมีคนรักไม่ได้หรอไอ้จอม
ทำไมเสียงเพลงมันเหมือนกับแบบ ไม่หลอนอะ มันดูแบบแนวหมอผีเท่ๆอ่ะ เออ แค่นี้เหรอ แป๊บ โอเค ทิวดูมาแล้ว ตัวอย่างมันสั้นจริงๆนะคะ <laughs> ทุกคน โอเค ทุกคน ตัวอย่างมีแค่นั้น ก็คือมีกฎ เขาบอกกฎของหมอผีว่าห้ามทำอะไรบ้าง แต่คือมันสั้นมากทุกคน เห็นผีแล้วผีดูน่ากลัวจริง แล้วก็ที่บอกว่าหมอผีห้ามมีความรัก อ่ะแล้วที่สร้อยอ่ะ ผิดกฎหรอ หรืออะไรเงี้ย แล้วก็ที่น่าดูก็คือแบบมันสั้นมาก แต่เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่แบบทิวชอบสไตล์หมอผีมาก คือเป็นสไตล์หมอผีแบบเท่ๆอะไรเงี้ย ก็ดูน่าสนใจดีนะคะ หนังเรื่องนี้ ทิวอยากดูละทุกคน โอเค ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็บอกทิวด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทิวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทิวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย